ในเดือนนี้มันเป็นเดือนแห่งการที่คุณต้องฝ่าฟันต่อสู้หลายสิ่งหลายอย่าง มันเป็นไปตามที่คุณวางแผน มันเป็นไปตามสิ่งที่คุณคิด มันเป็นไปตามสิ่งที่คุณหวังนะไพ่ก็เป็นกฤษณะอรชุนบ่งบอกในเรื่องของการที่มีความเชื่อมั่นทำตามสิ่งที่เป็นภารกิจทำตามสิ่งที่คุณปรารถนานะทุกอย่างมันคือความ สร้างแรงผลักดันสร้างพลังงานใจนะเพื่อจะขับเคลื่อนให้เกิดความสำเร็จ เพื่อจะให้ขับเคลื่อนในสิ่งที่คุณอยากจะให้สมหวัง ได้เงินได้ทองได้ความมั่นคงในชีวิต พลังงานเหล่านี้ขอให้คุณทำต่อสู้ต่อ เพราะไพ่ขึ้นในการลุยมาไพ่พระกฤษณะคือลุยไปข้างหน้ามาแล้วไพ่ขึ้นเป็น เรือมาเรือสำเภากำลังไปข้างหน้า นั้นทุกอย่างมันคือทำจิตใจให้มีความเต็มเปี่ยมเหมือนจันทร์พระจันทร์ที่เต็มดวงมันคือความมุ่งมั่นตั้งใจนะมีความเพียรทำต่อไปทำอะไรแล้วก็ทำต่อไปทำให้เต็มที่ความมุ่งมั่นเหล่านี้มันทำให้คุณเกิดความสำเร็จในทิศทางที่ดีด้วยเช่นกัน ขอจงอย่ายอมแพ้ก็พอนะสุดท้ายไปขึ้นในเรื่องของนาจาบ่งบอกเรื่องความกล้านะมีความมุ่งมั่นแล้วก็ต้องมีความกล้ากล้าที่ต่อสู้กล้าจะฝ่าฟันกล้าที่จะเผชิญหน้าความเป็นจริงต่างๆ อะไรผิดพลาดก็แก้ไข อะไรที่มันไม่รู้ก็ศึกษาให้รู้มากยิ่งขึ้นแนะนำให้คุณไปไหว้นะครับเทพเจ้านาจาที่พระเดียม ให้ท่าน สร้างพลังงานความกล้า ให้ท่านสร้างพลังงานความสำเร็จ แล้วก็ช่องทางความมีเมตตา มาให้มีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาหาตัวคุณ ให้คุณเกิดความสำเร็จในทิศทางที่ดีได้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดี เป็นพลังใจนะครับ